ตลอดนะคะ
ซึ่งวันนี้ครับเราจะติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับว่าทำไมหนังเรื่องนี้ถึงไม่ได้ลงโรงฉายเป็นเพราะว่าอะไรไปชมกันครับ
ค่ะ
หลังเก็บตัวเงียบร่วมสัปดาห์ล่าสุดผู้กำกับสุดติสต้อมยุทธเลิศก็ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่จะไม่ฉายหนังตีแผ่ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนใต้ปิตุภูมิพรมแดนแห่งรักโดยต้อมยุทธเลิศเผยว่าเป็นมติของกลุ่มผู้สร้างหนังซึ่งออกทุนแปดสิบล้านบาทให้ที่หวั่นใจว่าเนื้อหาของหนังซึ่งนำเสนอเรื่องละเอียดอ่อนของเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนใต้จะเป็นชนวนเหตุให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในสังคมจึงตัดสินใจไม่ฉายหนังเรื่องนี้ทั้งทั้งที่ภาพยนตร์นั้นเสร็จเรียบร้อยพร้อมฉายตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมปีที่แล้วและยังไม่ได้ส่งให้สำนักงานตรวจพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์กรมส่งเสริมวัฒนธรรมพิจารณาให้เรทหนังด้วยละค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้ มันไม่เหมาะกับการฉายหนังเรื่องนี้ เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้น จะรับผิดชอบกันไม่ไหวเราคงต้องรอโอกาสดีๆให้มันมันได้ฉายซึ่งโอกาสดีๆมันอาจจะเหมือนว่า ภาคใต้สงบแล้ว เมื่อไหร่เมื่อไหร่แล้ว <laughs> คนหวังร้าย ก็สามารถเอาหนังเรื่องนี้มาพูดให้มันร้ายได้หมด มันร้ายมันได้ถึงขนาดนี้ มันตีความได้ได้เพราะว่าพี่ไม่ได้พูด พี่ไม่ได้พูด ว่าใครผิด พี่พูดสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีทั้งสองอย่าง ผู้สร้างอ่ะเขาคิดว่า อย่าพึ่งเลย โอเคถ้าเขาไม่ห่วงเรื่องเงินที่ลงไปก็พี่ก็ไม่ได้มีปัญหา
ถึงจะยอมรับการตัดสินใจของนายทุนใหญ่แต่ผู้กำกับสุดติสคนนี้ก็ยังไม่ยอมทิ้งหนังที่ตัวเองบุกป่าฝ่าดงระเบิดไปถ่ายทำถึงจังหวัดนราธิวาสเพราะเตรียมหาทางให้แฟนหนังได้ชมไว้แล้วล่ะค่ะ
อาจจะ เป็นการฉาย เฉพาะกลุ่มในเมื่อมีคนท้วงติงเราก็จะ ให้คนดูกันแล้วหาเขาเรียกประชาวิจารณ์ว่า จริงไหมให้คนมุสลิมดูให้ให้คนที่เกี่ยวข้องดูทุกดูเลยดูกันเพราะว่าไหนๆมันเป็นหนังที่แบบกระทบกระเทือนทุกคนก็ให้ทุกให้ทุกคนได้ดู
ปิตุภูมิพรมแดนแห่งรักเป็นเรื่องราวที่ดัดแปลงจากนิยายเรื่องพรมแดนของพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรศิลปินแห่งชาตินำแสดงโดยอนันดา เอเวอริงแฮมเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกห้าร้อยล้านใหม่ดาวิกาโดยมีเนื้อหาตีแผ่ชีวิตคนไทยที่อยู่ท่ามกลางปัญหาความรุนแรงของชายแดนใต้ซึ่งนับเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ออกตัวประกาศจะไม่ลงโรงฉายด้วยตัวเองทั้งๆที่ยังไม่ได้ผ่านการตรวจพิจารณาใดๆจากภาครัฐค่ะ